มาเลยจ้าคุณพี่วันนี้นะคะกลูต้าโซวิงกลูต้าเกาหลีโปร สี่สิบห้า บาทนะคะ ใครเห็นตะกร้าขึ้นมาแล้ว รีบกดรีบเก็บได้เลย เพราะว่าวันนี้มี flash sale จำนวนจำกัดนะจ๊ะแม่ใครที่ดื้อยานะคะดำกรรมพันธุ์มาดำคล้ำดำแดดมาคุณพี่กดด่วนทานด่วนเลยค่ะ ตัวนี้แหละแม่ตัวจึ้งตัวปังนะคะ รีวิวจึ้งมากๆ วันนี้ หนึ่ง กระปุกเนาะจากราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบ บาท เปิด flash sale ให้เลยเหลือแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะแม่วันนี้จ่ายเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเลยนะ จากราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบ นะคะ รีบกดเลยค่ะ รีบเก็บได้เลยนะ ใครที่แบบว่าช้านะแม่ไม่ทันเพื่อนแน่นอนนะคะ ใครที่แบบอยากขาวอยากมีผิวออร่าอยากจึ้งนะคะคุณพี่สั่งตะกร้านี้เลยค่ะ ของจริงไม่จกตานะคะ ราคาคือแบบโอ้โห แม่วันนี้ สี่สิบห้า บาทนะคะ ไม่มีใครทำวันนี้คือแบบน้องเปิด flash sale ให้ฉ่ำๆไปเลยจ้ะรีบกดรีบเก็บได้เลยนะคะเพราะว่าตะกร้าฮอตไม่ไหวแล้วจ้ะแม่ วันนี้ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยค่ะหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลเนาะจากราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบ บาท ถ้าใครไม่อยากจ่ายราคาเต็มคุณพี่สั่งซื้อตอนนี้ได้เลยนะคะ ใครที่แบบว่าดำคล้ำมาตั้งแต่กำเนิดนะคะคุณพี่ไม่เคยขาวเลยนะคะ ผิวไม่ใสไม่ขาวผิวแบบผิวโทรมผิวโทรมนะคะ ผิวไม่แบบมีออร่าคุณพี่กดตัวนี้ไปทานได้เลย ทานยังไงคะทานวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลก่อนนอนได้เลยจ้ะแม่ กี่กระปุกถึงเห็นผลใช่ไหมคะ ตัวนี้นะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคลนะคะคุณพี่น้องจ๋าแนะนำให้ทานไปเลยประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนขึ้นไปเนาะผิวจะเริ่มดีขึ้นเลยค่ะ ตัวนี้เป็นกลูต้ามาจากเกาหลีเลยจ้ะคุณพี่จ๋าตัวนี้ทานไปได้เลยนะคะวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะคะ ดูดซึมดีนะคะ ดูดซึมเร็วตัวนี้เลยแม่ ยอดขายคือปังรีวิวคือเยอะมากๆเลยนะคะ ใครอยากขาวอยากมีออร่านะคะน้องจ๋าแนะนำทานตัวนี้ได้เลย ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยค่ะคุณพี่รีบกดรีบเก็บนะคะเพราะว่าราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบ บาทโอ้โหแอดมินบอกเหลือไม่ถึง สิบ กระปุกสุดท้ายแม่ใครที่ยังไม่ชำระเงินนะคะ รีบชำระเงินได้เลยนะคะตะกร้าคือฮอตไม่ไหวแล้วจากก่อนที่ราคาจะเด้งเป็นราคาเต็ม วันนี้ราคานะคะเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะคุณพี่รีบกดได้เลยนะใครจะชำระเงินปลายทางนะคะคุณพี่สั่งซื้อตอนนี้ได้เลยนะคะ สั่งซื้อตอนนี้ได้เลยแม่เพราะว่าตอนนี้ตะกร้าเหลือน้อยแล้วค่ะสต็อกเหลือน้อยแล้วจ้ะเหลือไม่ถึง สิบ ออเดอร์สุดท้ายนะคะกลูต้าโซวิงกลูต้าเกาหลีจะแม่ใครอยากมีผิวขาวผิวออร่านะคะตัวนี้เลยทานได้เลยน้องจ๋าแนะนำเลยรีวิวคือเยอะมากๆเลยแม่ วันนี้โปรพิเศษนะคะจาก สองร้อยเก้าสิบ บาทเหลือเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้น แล้วหนึ่งกระปุกมี สามสิบ แคปซูลก็คือแบบโอ้โหแม่จัดเต็มให้เลย ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเฉพาะในไลฟ์นี้นะคะหมดแล้วหมดเลยนะจ๊ะตะกร้า flash sale มีจำนวนจำกัดนะจ๊ะแม่ตอนนี้ใกล้หมดแล้วแอดมินบอกว่าจะปิดออเดอร์แล้วจ้ะคุณพี่จะปิดตะกร้าแล้วนะใครยังไม่ชำระเงินนะคะ ไม่ถึง ห้า กระปุกสุดท้ายคุณพี่จ๋านะคะใครที่เพิ่มสินค้าลงในรถเข็นอยู่นะคะ น้องเห็นแม่พี่เพิ่มสินค้ากันแบบรัวๆเลยนะคะคุณพี่รีบกดชำระเงินได้เลยนะคะ รีบกดชำระเงินได้เลยนะคะ ตัวนี้คือดูดซึมวีเออดูดซึมดีดูดซึมเร็วค่ะแม่ตัวนี้เลยนะคะใครที่แบบว่าเออไม่เคยขาวใสสักทีนะคะ แม่กดตัวนี้ไปทานได้เลยวันละ หนึ่งถึงสอง แคปซูลนะจ๊ะตัวนี้ราคาเพียงแค่ สี่สิบห้า บาทโปร flash sale ค่ะแม่ตอนนี้จะปิดตะกร้าแล้วนะใครยังไม่ชำระเงินนะคะคุณพี่รีบกดชำระเงินได้เลย วันนี้กลูต้าโซวินกลูต้าเกาหลีนะคะโปร flash sale สี่สิบห้า บาทเท่านั้นใครเห็นราคาถูกกว่านั้นคุณพี่สามารถพิมพ์มาอวดได้เลยนะจ๊ะใครเห็นราคา สี่สิบห้า บาทบ้างคุณพี่จ๋านะคะ บอกน้องได้เลยนะคะ ใครที่บอกว่าเออไม่เห็นราคานี้นะแม่พิมพ์มาสอบถามได้เลยนะจ๊ะ วันนี้ทานแค่วันละ หนึ่งถึงสองแคปซูลนะแม่ได้ผิวมีออร่าผิวกระจ่างใสกันไปเลย ราคา flash sale เพียงแค่ สี่สิบห้า บาท คุณพี่ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยแม่เดี๋ยวน้องเตรียมชำระเงินเอ้ยเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย ใครชำระเงินแล้วพิมพ์เข้ามานะคะแม่เดี๋ยวน้องเตรียมแพ็คออเดอร์ให้เลย วันนี้ราคา flash sale สี่สิบห้า บาทนะคะ ใครไม่ทันไปจ่ายราคาเต็มได้เลย ราคาเต็ม สองร้อยเก้าสิบจากคุณพี่ ใครไม่อยากจ่ายราคาเต็มกดชำระเงินตอนนี้ได้เลยนะจ๊ะ ตอนนี้จะหมดแล้วจ้ะแม่จะหมดแล้วจ้ะใครยังไม่กดรีบกดเลยนะคะ ราคา flash sale เพียงแค่ สี่สิบห้า บาทเท่านั้นเลยจ้ะ ใครสั่งซื้อแล้วพิมพ์เข้ามาได้เลยนะคะ ใครไม่เห็นตะกร้า flash sale คุณพี่พิมพ์มาสอบถามน้องได้เลยนะ